ท่านอนแบบนี้นะเนี่ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาเจอพระแก้วมรกตนะคะ อันนี้เป็นที่เก็บพระแก้วมรกต แบบ ในยุคต่างๆเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นพระแก้วมรกตนะคะ ถ้าเราจะขึ้นไปที่บ้านหลังไหนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบโบราณเลยนะคะ กรอบแบบนี้จะเป็นแบบกรอบโบราณนะคะ จะเป็นกรอบกระจกแบบนี้ และซ้ายขวาเนี่ยน่าจะไว้สำหรับเสียบดอกไม้นะคะ อันนี้นะคะเป็นสำนักพุทธรัตนประทีปนะคะ จะมีอยู่ประมาณสองสำนักที่สร้างพระขึ้นมาแล้วก็เชิญพระเกจิอาจารย์ทั่วทั้งประเทศไทยทั้งธรรมยุตและมหานิกายนั้น เข้าอธิษฐานจิตปลุกเสกพระพุทธรูปเหล่านี้ นั่นก็คือสำนักพุทธรัตนประทีปและสำนักพุทธศรีประทีปนั่นเองนะคะเนาะ ดังนั้นสำนักพุทธรัตนประทีปเนี่ยจะมีการสร้างพระแก้วมรกตในปางต่างๆ ไม่ว่าแต่จะเป็นภาคฤดูร้อน นะคะ ภาคฤดูหนาว ภาคฤดูฝนนะคะ แต่พระแก้วมรกตที่เราได้เห็นนี้เป็นภาคฤดูฝนแล้วก็ลงทอง อันนี้เป็นเนื้อเดิมๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ จะเป็นองค์เดิมองค์แท้นะคะ ที่ได้เก็บรวบรวมมาอาจจะชาวบ้านนะคะ ได้ศรัทธาเลื่อมใส พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ ก็เลยได้มอบมาให้ ก็เลยได้เอามาเก็บรวบรวมไว้ อันนี้บ้านอาจารย์ก็มีเหมือนกันเนาะ บ้านอาจารย์มีประมาณ สามถึงสี่ องค์นะคะ ก็เก็บรักษาเอาไว้นะคะ ถือว่าเป็น พระพุทธรูปในสมัยที่มีประวัติศาสตร์ มีเรื่องราว แล้วก็มีการสร้างที่ ชัดเจน แล้วก็เป็นการสร้างที่ดี มีพิธีกรรมดี มีพระสงฆ์เกจิอาจารย์ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เข้าอธิษฐานจิตปลุกเสกในพระพุทธรูปนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใครมีไว้นะคะ ให้เก็บรักษาและกราบไหว้สักการะบูชาอธิษฐานขอพรให้ดีนะคะ ถือว่าเป็นพระที่ดีนะคะ มีประวัติ มีเรื่องราว แล้วก็มีประสบการณ์ แล้วก็เป็นพระที่ พระราชวงศ์ชั้นสูงของเราในยุคนั้นสมัยนั้นยังมีชีวิตอยู่ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีในการจุดเทียนฤกษ์จุดเทียนมหาชัย แล้วก็โปรยดอกไม้นะคะ ด้วยเชกเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ